ในช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างสั้นๆของขบวนการใหม่ประจำปี 2023 KINGOHGER ที่ก็ต้องบอกว่ามาสั้นจริงๆ แล้วก็ยังคงไม่บอกอะไรกับเราเท่าไหร่ เพราะต้องรอเปิดตัวแบบเป็นทางการกันก่อน แต่ในตัวอย่างสั้นๆนี้ ผมว่าก็มีอะไรที่ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ก็เริ่มกันที่การต่อสู้ของเหล่า King Ohger ทั้ง 5 ที่จะใช้ King's Weapon ในรูปแบบเฉพาะตัวทอนโบโอเจอร์ใช้ King's Weapon ในรูปแบบของปืน และรูปแบบของฉากแอคชั่นในภาคนี้ก็น่าจะมีการเล่นกับผ้าคลุม ให้ดูมีความสง่างาม เหมือนกับราชานะครับ ซึ่งคู่ต่อสู้ของทอนโบโอเจอร์ก็คือเหล่าลูกน้องกีกีศัตรูประจำภาคนี้ ส่วนฉากหลังผมว่าก็น่าจะเป็นประเทศที่คิงโอเจอร์แต่ละคนทำการปกครองอยู่คามาคิริโอเจอร์กับการใช้ King's Weapon ในรูปแบบของโล่ ในซีนนี้ที่ผมว่าน่าสนใจก็คือ ฉากหลังนะครับ เราก็จะเห็นว่าทั้งบ้านเมืองและชุดของผู้คน ดูมีความเป็นยุคกลาง หรือยุคอัศวิน มากกว่าจะเป็นยุคปัจจุบัน เรื่องที่มีชุดคล้ายๆกันแบบนี้ก็คือริวโซเจอร์แต่ริวโซเจอร์เดินเรื่องกันประมาณ 2-3 ตอน ก็เข้ามาอยู่ในเมืองที่แต่งตัวกันแบบคนปกติแล้ว แต่คิงโอเจอร์เป็นโลกและประเทศสมมุติ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นธีมแบบนี้กันไปทั้งเรื่องเลยก็ได้ ปาปิยองโอเจอร์ที่ก็ยังคงดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ในส่วนฉากหลังก็ต้องบอกกันว่า CG ลอยกันมาเลยฮาจิโอเจอร์กับการต่อสู้ในหมู่บ้าน ฉากนี้ก็มีความคล้ายกับของคามาคิริโอเจอร์อาจจะเป็นฉากเดียวกัน หรือคนละประเทศก็ได้ และคุวงาตะโอเจอร์ที่ในซีนนี้เราจะได้เห็นหน้าลูกน้องกีกี้กันแบบชัดๆ ถัดมากับชูกอดกอดคุวงาตะก็เรียกว่าน่าแปลกใจเลยนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ CG แต่สร้างขึ้นมาเป็น prop แทน และหุ่นยนต์ตัวแรกของเรื่องนี้ King Ohger หลังจากที่ดงบราเธอร์สสู้กันในโลกไซเบอร์ คราวนี้ก็กลับมาสู้กันในเมืองอีกครั้ง โลโก้ชื่อเรื่องและ background ผมว่าน่าจะเป็นเพดานของปราสาทที่บันทึกเรื่องราวของเหล่าชูกอดเอาไว้ และการปะทะกันของกอดคาบุโตะกับกอดคุวงาตะ อันนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะแปลกใจที่กอดคาบุโตะก็ทำมาในรูปแบบของ prop ด้วยเหมือนกัน แล้วทำไมถึงมาต่อสู้กัน จากบทนำก็จะบอกว่าชูกอดแต่ละตนต่างมีความคิดเป็นของตนเอง ก็คงจะมาตามสูตร เอาชนะให้ได้ก่อน ถึงจะยอมร่วมมือด้วย การต่อสู้ของหุ่นคิงโอเจอร์กับศัตรู ที่ผมก็ยังดูไม่ค่อยออกว่าเป็นตัวอะไร และปิดท้ายด้วยการบอกว่าคิงโอเจอร์จะเริ่มออกอากาศในวันที่ 5 มีนาคมนี้สำหรับตัวอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรกันมาก แต่ผมว่าก็น่าสนใจดี ถ้า setting ของเรื่องนี้จะมีความอยู่ในโลกอื่น เหมือนกับพวก Lord of the Rings อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ยังไงก็คงต้องรอดูกันอีกที อาจจะทุ่มทุนกันเฉพาะช่วงแรก ๆ ก็ได้ แล้วถามว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันเมื่อไหร่ ตอนแรกแหล่งข่าวก็คาดเดากันว่าน่าจะเปิดตัวกันก่อนงาน live show ของคาเมนไรเดอร์และซูเปอร์เซนไตที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ดูทรงก็คงจะไม่ทันกันแล้ว แต่ยังไงผมว่าภายในอาทิตย์หน้าก็ต้องเปิดตัวแล้วนะครับ ไม่งั้นจะช้าเกินไปหน่อย ซึ่งงานเปิดตัวก็คงจะมาแบบสั้นๆ เหมือนกับของคาเมนไรเดอร์กีสที่จัดไปเมื่อปีที่แล้ว ยังไงถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติม ผมก็จะเอามาเล่าให้ได้รับฟังกัน แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ